หลังการผ่าตัดสมองสอง ครั้ง เปิดภาพออฟฟี่ แม็กซิมหลังผ่าตัดสมองสองครั้งยังจำตัวเองไม่ได้น้องแตงโตลูกสาวไลฟ์เงินวอนคนเคยช่วยเหลือจ้างงานหาค่ารักษากว่าเจ็ด หลัก จากกรณีที่เน็ตไอดอลคนดังออฟฟี่ แม็กซิมเข้ารับการผ่าตัดสมองสองครั้งหลังป่วยสมองซีกซ้ายมีเลือดออกพบมีเส้นเลือดโป่งพองทำให้เลือดออกซึ่งขณะนี้เจ้าตัวอยู่ในขั้นตอนการพักฟื้นซึ่งก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก ล่าสุด สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฟิร์นวรรณภาซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนใกล้ชิดได้โพสต์คลิปขณะไปเยี่ยมออฟฟี่และมีการพูดคุยกันซึ่งออฟฟี่ได้พูดโต้ตอบด้วยแต่ยังพูดไม่ค่อยชัดและจำชื่อใครไม่ได้ซึ่งเฟิร์นก็บอกไม่ต้องห่วงแตงโมลูกสาวคนโตของออฟฟี่เพราะจะช่วยดูแลให้ ด้านน้องแตงโมก็ออกมาและคู่กับเฟิร์นวรรณภาเพื่อทำงานหารายได้เป็นค่ารักษาค่าผ่าตัดให้กับคุณแม่พร้อมอัปเดตอาการของคุณแม่หลังจากคุณแม่มีอาการปวดหัวมากก็ยังคิดว่าแม่ปวดหัวเฉยๆไม่ได้เป็นอะไรมากมายแต่จากนั้นได้พาแม่ไปหาหมอแต่หนักขึ้นเรื่อยๆถึงขนาดทนไม่ไหวเขาบอกบอกหมอว่าไม่อยากอยู่แล้ว ให้เขาไปเลยได้ไหมโดยผ่าตัดรอบแรกไม่ดีขึ้น จนผ่าตัดรอบที่สองเฝ้าดูอาการต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆก่อนจะเริ่มดีขึ้นช่วงนี้แต่ก็ยังพูดไม่ค่อยได้จำอะไรไม่ได้ เฟิร์นเผยเพิ่มเติมว่าออฟฟี่เหมือนเด็กแรกเกิดไม่รู้แม้อันนี้สีอะไรไม่รู้ใครชื่ออะไรจำได้แต่หน้าตนจึงขอให้ทุกคนช่วย support น้องแตงโมเพราะค่าผ่าตัดแพงประมาณเจ็ดหลักเขาไม่มีประกันจึงต้องออกค่าใช้จ่ายเต็มๆสามารถจ้างงานน้องได้เลยช่องที่ทอได้เลยมีคนตาม เก้าหมื่น กว่า ด้านน้องแตงโมที่ตอนนี้อายุได้สิบสามปีก็เปิดใจว่าตอนนี้ตัวเองต้องมาเป็นเสาหลักของครอบครัวเพื่อหาค่าใช้จ่ายในการรักษาแม่ของผู้ใหญ่ใจดีที่เคย support แม่ว่าครั้งหนึ่งอยากให้จดจำผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยมีอิทธิพลในโลกออนไลน์มากๆช่วย support ตนเองหรือจ้างงานได้โดยไม่ขอรับเงินบริจาค อย่างไรก็ตามก็มีชาวเน็ตอีกด้านออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเห็นอาการของออฟฟี่แล้ว ทำให้คิดถึงน้องวันใหม่เด็กหญิงที่ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่สามารถหายใจได้ด้วยตัวเองนั้นที่ออฟฟี่เคยมีประเด็นยอดเงินบริจาคให้น้องเมื่อหลายปีก่อน